จาก บี ซี เอส ลพบุรีครับรถเยอะเลย เยอะมากๆในรุ่นวินเทจบางคันก็อยู่ในเล้าไก่เพราะเขาว่าจะมีแข่งเงินรางวัลเยอะๆก็ไปงัดรถมาทำกันเฮ้อเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยวินเทจนี่แหละเดี๋ยวรู้เลยแข่งขันกันห้ารอบสนามด้วย open โอ้โหมันจะวิ่งเครื่องยนต์จะวิ่งถึงห้ารอบไหมวะเนี่ยชิบหายกว่าพังพังหาเช็ด อย่างเอาเอาอีกคันนั้นพังออกโอ้ย มาโอ้โหเจ้าเต้ยมาแล้วโอ้ช็อตพันห้าด้วยเฮ้ยเบาๆไว้เต้ยไว้มึงต้องเลี้ยงคันเร่งหน่อยเครื่องยนต์พร้อมที่จะระเบิดเครื่องยนต์พร้อมจะระเบิดเครื่องยนต์พร้อมจะระเบิดโอ้ยมากันทั่วประเทศเลยมั้งเนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องไปแล้วไปแล้วพันห้าพันห้าเอาแล้ววะคืนนี้ได้อาบน้ำที่มารีนาจันทบุรีกันมั่งแหละแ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 ละ เจ้าเต้ยกดพันห้าโอ้ ช็อกเรียบร้อยตามไปด้วยอ้ำธนาวุฒิอินทิพย์ที่สามที่สามจรวิทย์หมอปอนครับจรวิทย์หมอกอมที่สี่ช่างมอส โอ้สนุกจริงๆ
ขามันจะพับนะต้องจับขาด้วย
โอ้โหไปกันอย่างกับมันบีแมงวันไม่น่าเชื่อรถที่ วัยรุ่นยุคเก้าสิบเขาฮิตฮิตกันเนี่ยนะปัจจุบันมันยังวิ่งได้อยู่แล้วเขาไปซื้ออะไรที่ไหนกันเนี่ยผมก็ยังงงไอ้ไอ้เบอร์สิบแปดออกมาแล้วไม่ใช่ตะการท่านทองอะใครไม่รู้ธัญพงศ์เป็นคนขี่คันนี้ ไม่ใช่เว้ยหรือใช่วะ เออบิดทับพังไปเลย งง โอ้โหแล้วเบอร์ซ้ำกันเพียบเลยเดี๋ยวรับรางวัลต้องขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกันนะต้องขึ้นโดยพร้อมเพรียงนะ ไม่งั้นจะอ้าวเจ้าเต้ยได้โหช็อตแต่ตอนนี้โดนเจ้าอ้ำแซงไปแล้วอ่ะอ่ะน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 ่ะเออเจ้าใหม่คะเนตแล้วลอแก้วยังชิงที่สามไม่ได้ เอาแล้วว่าอยู่อีกสองรอบด้วยใครจะอ้าวเก้าสิบสามออกมาอีกคันเฟิร์สธนันพัฒน์ครับเฟิร์สพิษณุโลกพังไปอีกคัน holeshot ก็ไม่ได้เครื่องยนต์ก็พังเข้าไปอีกอืม โอ้สนุกสนานกันจริงๆครับวันนี้ฮะอ้าว อ้าว ในจอกลายเป็นเจ้าเต้ยอีกแล้วอ่ะธนาวุฒิอินทิพย์หายไปไหนแล้ว ธนาวุฒิอินทิพย์ไปไหนแล้ว ฮะ นี่เจ้าเตยอยู่นี่เจ้าอามหายไอ้เตยพัง <laughs> ได้พันห้าพังเอาเอาโอ้นัวเนียเลยเอากันแล้วนู่นตองหนึ่งขึ้นไปนู่นเอาเสื้อหมายเลขสองก็มาเอาดูที่เบอร์เสื้อมันก็ได้เออนี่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 ห้าสิบหนึ่งก็มีอ้าวบอสพุทธธรทิมเที่ยงโอ้ยลายหูลายตารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมาถึงแล้ว ไอ้คนได้โฮช็อตก็พังมันซะพังหาเช็ด แล้วก็ใช้เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งกันเยอะด้วยเขาน่าจะมีอำพลดีเจริญชัยกุลเนาะเป็นเน็ตไอดอลอยู่หรือเปล่าได้เหี่ยวไม่รู้เอาละกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วเบอร์ร้อยได้ปรมินทร์อำนาจรัฐครับนี่ก็อยู่ในกลุ่มนำนำ อ้าว เจ้าอามหาย เข้าไปแล้ว ใครเข้าไม่รู้ นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมานี่ นี่ นี่ นั่น โอ้ มันไม่น่าเชื่อเนาะเศษเหล็กวิ่งได้เนาะ ไปเอามาจากเล้าเป็ดเล้าไก่พอเขารู้ว่ามีจะแข่งนู่นโรงเศษเหล็กของเก่าเอ้า ใส่เครื่องซีบีไม่ได้เหรอครับ